เราจะประหยัด แก๊สโซลีนก็คือพวกระบบน้ำมันเนี่ย ได้ถึง3ปีสบายๆครับแบตตัวนี้
พี่บุญช่วยครับช่วยอธิบายรถบดกรีนคันนี้ให้หน่อยครับว่า เป็นยังไง
สวัสดีครับ มีรถบดกรีนมานำเสนอนะครับยี่ห้อ Tru Turf รุ่นนี้เป็นรุ่น RE50 Roller เป็นตัวแบตเตอรี่ครับ
ไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเราจะประหยัด แก๊สโซลีนก็คือพวกระบบน้ำมันเนี่ย ได้ถึง3ปีสบายๆครับแบตตัวนี้
เหมือนแบบรถกอล์ฟหรือเปล่าครับ
อยู่ได้ เหมือนแบตรถกอล์ฟเหมือนกันเดะเลยครับเหมือนมีกล่อง controller ซึ่งควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้าให้การขับเคลื่อนที่นุ่มนวลยิ่งขึ้นในการบด
หนักกี่กิโล
มีพละกำลัง
หนักกี่กิโลครับพี่บุญช่วย
ตัวนี้ product ตัวนี้นะครับหนักอยู่400กว่ากิโลผมไม่ได้ต้องขอโทษนิดนึงครับประมาณ480ประมาณนี้ครับถ้า ผิดพลาดนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เดี๋ยวช่วยเปิดดูแบตเตอรี่ให้ดูหน่อยครับหน้าตาเป็นยังไง
ได้หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อมีมอเตอร์
มีมอเตอร์มี controller มีตัวชาร์จไฟอยู่ ข้างใน มีมอเตอร์อันทรงพลัง
ถ้าชาร์จไฟพี่บุญช่วยชาร์จทั้งคืนหรือเปล่าครับหรือยังไง
ซึ่งขับเกียร์ เราสามารถชาร์จทั้งคืนได้โดยที่ถ้าไฟเต็มระบบจะตัดไฟอัตโนมัติใช่ครับตัวมอเตอร์เนี่ย
ตัดออโต้ใช่ไหมครับ
จะขับด้วย จะมอเตอร์ขับเกียร์นะครับมันถึงได้มีพลังมีกำลังในการขึ้นลงเนินนะครับตัวนี้ใช้สายพานในการขับซึ่งจะไม่ส่งเสียงดัง ให้เราได้รำคาญไม่ต้องไป maintain ว่าต้อง หยอดน้ำมันอะไรพวกนี้ครับไม่จำเป็นเลยครับยาวๆปี2ปีได้สบายๆครับ
แบตเตอรี่ชาร์จรอบหนึ่งจบ18กรีนไหมครับพี่
แน่นอนครับใช้ได้18กินเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่บุญช่วยครับ
ครับผมครับ